ชวบแฮป สวัสดีสวีดัตยามเย็นนะ สวัสดีน้องหลังด้วยนะครับ
ครับ
วันนี้เรามาสองคน
เอาพี่
สองคนติดถ่ายละครนะครับ แล้วก็มีพ่อบ้านตีอีกคนหนึ่งนะครับ อยู่เฝ้าเต็นท์อยู่นะครับ วันนี้นะครับเราบอกเลยนะเพื่อนๆ เรามีรถบ้านสภาพดีนะเอามาฝากกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปนะครับสถานที่ตั้งนะครับ เราอยู่ที่ถนนเลียบทางด่วนนะครับโรงเรียนสวนกุหลาบธนบุรีนะครับพระรามสองเนี่ยครับไม่ไกลไม่ไกลนะเทปซีว่างผ่านมาก็แวะมาเยี่ยมเยียนได้นะจ๊ะ อ่ะวันนี้มาดูพร้อมกันครับผม วันนี้เรามีเป็น Isuzu นะฮะปี สองพันสอง นะครับออโต้ดีเซลด้วยนะน้องหลัง รถสวยมากๆนะ ไม่ต้องทำอะไรนะครับ มาพร้อมกับล้อนี่ฮะสิบแปด นิ้วนะครับ ยางฮีโร่ อาร์ หนึ่ง หนึ่ง นะจ๊ะที่รัก นี่ฮะบันไดเหยียบก็ยังสวยงามอยู่นะ สีสันบอกเลยว่าสวยนะครับ นะครับริ้วรอยนี่แทบไม่มีเลยนะครับ นี่ฮะสวยมากๆครับเพื่อนๆไม่ต้องทำอะไรนะคันนี้ โอ้โห สวยจริงๆครับรถเรียบร้อยมากๆนะครับ ครับ แล้วก็ มีที่หลังคาเนี่ยสามารถใส่ rack ได้นะ เพิ่มเติมนะครับ สวิงหลังก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ ล้อแม็กนะครับยาง อาร์ วัน หมดเลยนะสี่เส้นนะครับ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กันนะฮะ นี่เพื่อนๆโอ้โหฉากนี้นะ อีซูซุนะครับปี สองพันสอง นะครับ นะครับออโต้ดีเซลนะเพื่อนๆสี่ประตูนะ บอกเลยว่าสวยนะคันนี้ เอาจริงๆเดี๋ยวดูใกล้ๆก่อน เนี่ยดูความเงาเลยฮะ เห็นไหมครับดูความเงางามเลยฮะโอ้โหรถบอกเลยว่า สะอาดเอี่ยมเลี่ยมกิ๊บๆนะครับ ใส่ปิ๊งปิ๊งอ่ะขอดูภายในหน่อยครับน้องหลังครับ โหภายในบอกเลยว่าสวยงามนะ นะครับนี่ฮะแผงประตูก็สวยสะอาดนะเพื่อนๆนะครับ ไฟสองเท้านี่ติดทุกอันเลยนะทำไปเล่นไปนะครับ เบาะหนัง สวย สะอาดนะครับ พนักแขนที่วางแก้วน้ำนะครับลายไม้นะครับ ออโต้นะครับ นี่ฮะยังสวย ปิ๊งปังวุ้งวิ่งอยู่เลยครับเพื่อนๆรถถือว่าเรียบร้อยมากๆนะกระจกปรับข้างไฟฟ้าด้วยนะครับ นี่ครับไฟส่องแผนที่นะครับ ฝั่งนี้ก็ยังสวยอยู่นะ อ่ะเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกันนะครับแผงประตูฝั่งนี้ก็เรียบร้อยนะไฟส่องไฟสองเท้าเนี่ยอยู่ครบหมดเลยนะ โอ้โหเนี่ยแอบมี tweeter เล็กๆอันด้วยนะ เครื่องเสียงก็โอเคนะแล้วก็ฟอนต์กลางก็ยังสวยสะอาดนะครับ เนี่ยคอนโซลสวยอะฮะ ดูเลยฮะ โอ้โหสวยมากๆอ้าวลืมสตาร์ท
ฟังเสียงหน่อยเดียว
เอาก็ว่ายืนรออะไรอยู่ โอ้โหติดชึ่งน้องหลังขับเองไหม
ขับไปครับ
ออโต้เป็นไงบ้าง
โอ้โหออโต้นุ่มมาก
นุ่มนวลนะช่วงช่วงล่างไม่มีดังออดแอดไม่มีเพาเพลก็ใช้ได้นะลูกบงลูกหมาก
นุ่มนวล ไม่มีดังไม่มีแน่นอน ใช้ได้ครับ ครับผม
สวยเลยนะฮะนี่ฮะพนักแขนนะครับที่วางแก้วที่บอกนะครับแล้วก็ซิปกระจกไฟฟ้านะครับแล้วก็เรือนไม้ออโต้นะครับดีเซล สวยๆเลยเพื่อนๆนะครับเรียบร้อยมากๆนะแถวสองว่าไง ขอดูแถวสองเลยจ้ะ แถวสองแผงประตูก็สวยหมดนะนะครับเบาะคู่หน้าก็ยังสวยงามอยู่นะครับ พรมนี่รู้สึกว่ายังเดิมเลยมั้งเนี่ยนะเพื่อนๆนะครับ แถวที่สองก็ยังสวยนะเบาะหนังยังสวยสะอาดนะครับแล้วก็พนักแขนเนี่ยนี่ยังใช้ได้นะครับวางแก้วน้ำได้อยู่นะครับรู้สึกว่าเบาะแถวนี้จะพับได้ด้วยนะ เนี่ยฮะอ่าพับได้นะครับแล้วก็แถวสามเนี่ยก็ยังสวยอยู่นะ ก็ยังเรียบร้อยดีเพื่อนๆมีแอร์ด้วยนะครับ อ่าโอเคเดี๋ยวไปดูท้ายกันขอดูท้ายหน่อยครับน้องรังธนกรจุกกู้ เปิดสวิงขวาไปก่อนนะครับแล้วเราก็เปิดท้ายขึ้นมานะครับ เป็น center lock อยู่น้องหลัง กด center lock ก่อนครับ หรือบอกไป center lock แล้วก็รีโมทใช้ได้หมดเลยนะ อ่ะกด center lock เรียบร้อยแล้วน้องหลังเปิดเลยจ้ะ โอเคนะครับ ท้ายก็ยัง สวยอยู่นะนะครับเนี่ยด้านข้างนะครับแล้วก็แอร์หลังก็ยังใช้ได้อยู่นะ นะฝั่งนี้ก็ยังโอเคนะนะครับถึงไม่ร้อยสักเก้าสิบแต่เพื่อนๆนะนะเรียบร้อยนะฮะ แถวสามนะครับแถวสองนะผ้าหลังคาแล้วก็ถือว่ายังโอเคนะ แล้วก็ติดเดิมดีไม่มีอะไรนะครับ ไล่ฝ้านะครับแล้วก็ไฟ แอล อี ดี ก็ยังใช้ได้อยู่นะ อ่ะเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกัน หลังคาเนี่ยก็ยังสวยอยู่นะนะครับก็ยังสะอาดเอี่ยมดี ไม่มีรอยไม่มีแตกอะไรนะ บอกเลยว่ารถเรียบร้อยเพื่อนๆ ไม่ต้องทำอะไรละนะครับโอ้โหเสียงฝากระโปรงก็ยังปึงปังอยู่นะ นะครับขอดูฝากระโปรงมาดูนี่ก่อน ภาษีหกเจ็ดยังไม่ขาดนะจ๊ะที่รัก บอกเลยคันนี้ไม่แพงนะครับ ห้องเครื่องก็ยังสวยอยู่เลยนะเพื่อนๆคันนุ่งพันหน้านะนี่ตัวเลขนะครับ แล้วก็แผ่นเพจนะครับยังอยู่ครบนะรถก็ถือว่าเรียบร้อยดีไม่มีอะไรนะ นะฮะเดิมๆครับ ฝาครบฝาเครื่องก็ยังสวยอยู่นะ บอกเลยว่ารถเรียบร้อยนะครับแทบไม่ต้องทำอะไรเลยคันนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันบอกเลยว่าราคาไม่แพง
พี่ครับมีอะไรให้ดูครับพี่
ว่าไงจ๊ะหลัง
โอ้โหเป็นของพี่ด้วย
ๆว่าไงจ๊ะ เอาประกัน
เรามีประกันยังเหลืออยู่นะพี่
ขอดูหน่อยซิ เดือนสิบหกเจ็ดเลยนะฮะ ยังมีของเมืองไทยประกันชีวิตอยู่นะครับเอ้ยไม่ใช่เป็นของเมืองไทยประกันภัยนะของรถยนต์ยังมีอยู่ใช้ไปถึงเดือนสิบหกเจ็ดโอ้โหอีกต้องสิบเดือนเกือบปี แถมไปด้วยสบายๆเลยนะฮะ เดี๋ยวมาดูการขับขี่ดีกว่าน้องรัง มาแล้วจ้ะมาแล้วจ้ะเพื่อนๆ Isuzu นะครับ สวยๆเลยนะฮะคันนี้บอกเลยว่าสี่ประตูดีเซลออโต้ด้วยนะฮะมาพร้อมล้อสิบแปดนิ้วยาง อาร์ วัน วัน สวยจัดจริงๆเดี๋ยวขอขากลับดีกว่า เดี๋ยวขอกลับขอนั่งไปด้วยวันนี้มาสองคนก็ test ได้นะครับเดี๋ยวรอแป๊บนึง มาละ โบกหน่อย ขอไปด้วยคน ขอดูหน่อยว่าออโต้จะอืดไหมน้องหลัง โอ้โหรถเรียบร้อยมากๆนะ เปิดแอร์ก่อน แอร์เออยังเย็นนะเพื่อนๆโอ้โหรถเรียบร้อยมากๆนะ โอเค ดูซิว่ามันอืดไหมมันยังไงกัน นะครับ นี่ฮะหลังเต็นท์เรานะครับรถเข้าเยอะเหมือนกันนะเหมือนเคยฮะโอ้โหติดกันเยอะแยะไปหมดนะฮะ รถก็ถือว่าโอเคนะลงลงลงหลุมอะไรก็ไม่ได้ดังน่าเกลียดอะไรนะครับ นะครับก็ถือว่าใช้ได้นะ เนี่ยฮะผ่านเนินก็ถือว่าโอเคนะ อืมได้อ่ะไม่อืดอ่ะกำลังก็ใช้ได้อยู่น้องหลัง เนี่ยครับผ่านลงผ่านเนินก็ไม่ต้องเบรกนะก็ถือว่าไม่ได้โยนอะไรมากนะครับเดี๋ยวเลี้ยวซ้ายแรงๆนิดนึงฮะเบี่ยงเลยแฟบโอ้โห โอ้โหรู้เรื่องอ่ะขออีกที โอ้โห พอแล้วครับน้องหลังสุดยอดจริงตื่นเต้นเลยเนี่ย อือหือ ดึงซะหน้ายู่เลย <laughs> อ่ะจอดก่อน เฮ้ยถือว่าโอเคนะ
โอเคครับพี่ผมบอกเลยนะคันนี้นุ่มมาก
เบรกได้
เบรกดี
เกียร์ได้นะครับกำลังกำลังดีนะครับ
เบรก ครับผม
ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะ
ครับ
รุ่มนวล วันนี้ไม่มีสุรเดชนะครับเซลล์มือหนึ่งเราวันนี้ติดถ่ายละครกัน
ครับผม
วันนี้เราบินคู่กันสองคนขอบคุณมากๆครับน้องหลังวิลืมไปอ่ะอยากโชว์ center lock ได้ไหมจริงๆแล้วนะคันเนี้ยพอเราวิ่งประมาณ สองพัน รอบเนี่ยมันจะล็อกอัตโนมัตินะ
ครับผม
เพราะว่า center lock ยังใช้ได้อยู่เลยเดี๋ยวลองกดให้ เอฟ ซี ดูหน่อยสิ อ่าเห็นไหมฮะเพื่อนๆดูก่อนดูสิ นี่ฮะกดขึ้น center lock ใช้ได้หมดนะแล้วก็เห็นบอกรีโมทมีสองอันด้วยนะครับ
ใช่ครับ
อ่าแล้วก็ขับ สองพัน รอบปุ๊บเนี่ยนะครับก็จะ ตัดล็อกอัตโนมัติด้วยนะครับเกิน สองพัน รอบปุ๊บล็อกเองเลย อ่ะโอเค อ่ะโอ้โหไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ ลืมราคาหรือเปล่า
โอ้โห
จะถามพอดีเลย
คันนี้ให้ เอฟ ซี ไปเลยพี่
เท่าไหร่ครับ
หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันบาทครับผม ต้องรีบแล้ว
ต้องรีบเลยนะ
ไปก่อนครับ
รถก็รีบคนก็รีบ โชคดีจ้ะ โอ้โหอีซูซุนะครับสี่ประตูออโต้นะครับดีเซลสวยๆเลยนะครับปีสองพันสองนะครับบอกเลยว่ามาพร้อมล้อแม็กสิบแปดนิ้ว สวยๆเลยนะครับผม แม่รถสภาพแบบนี้นะครับ เอฟ ซี ต้องรีบๆนะครับหนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันบาทนะครับนะครับติดตามต่อ อี พี หน้านะครับมีอะไรมาฝากกันนะครับ อี พี นี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะขอบคุณครับ